สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูแป้งนะคะ ในเรื่องที่สาม สี่ ห้า ค่ะ เรื่องที่สามที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือห้องเรียนต่างๆในอาคารเรียนและการปฏิบัติตนค่ะ เรื่องที่สี่คุณครูใหญ่และคุณครูประจำชั้น ส่วนเรื่องที่ห้าก็คือบุคคลในโรงเรียนของเราเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะว่าโรงเรียนของเรานั้นมีห้องอะไรบ้าง และมีใครอยู่บ้างเอ่ย เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
โรงเรียนของเรามีชื่อว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโชคชัย มีนายทรงวุฒิ พฤกษิศาสตร์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และมีนางปัญญาพร เบี้ยกระโทก เป็นผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กค่ะ
เราไปดูกันเลยค่ะว่าภายในอาคารเรียนของเรานั้นมีห้องอะไรกันบ้างนะ ไหนลองดูที่ภาพแรกสิคะ ห้องอะไรเอ่ยไหนเด็กๆช่วยคุณครูแป้งทายสิคะว่าเป็นห้องอะไรนะ ห้องเรียนค่ะคะในห้องเรียนของเรานั้นเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยที่อยู่ในโรงเรียนอ่ะมีกระดาน โต๊ะเรียนหนังสือ ชั้นวางของ ที่เก็บผลงานเด็กๆอ่ะและเมื่อเด็กๆอยู่ในห้องเรียนแล้วเด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรคะหนึ่งเลยคือ ไม่ส่งเสียงดัง ไม่พูดกันขณะคุณครูสอน สาม ไม่วิ่งเล่นกันในห้อง สี่ และปฏิบัติตามข้อตกลงในชั้นเรียนนะคะ ต่อมานะคะเป็นห้องสมุดค่ะ ห้องสมุดเป็นห้องหนังสือนิทาน ไว้ใช้ให้สำหรับเด็กๆอ่านหนังสือ เมื่อเด็กๆเข้าไปแล้ว เด็กๆควรดูแลรักษาหนังสือช่วยกัน และไม่ส่งเสียงดังนะคะ ในขณะที่คนอื่นอ่านหนังสือ เพราะว่าอาจไปรบกวนคนอื่นได้ เมื่อเด็กๆเอาหนังสือออกมาอ่านแล้ว ให้เด็กๆเก็บหนังสือให้เข้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะเป็นห้องอาหาร ห้องอาหารไว้ใช้ให้สำหรับเด็กรับประทานอาหารตอนพักเที่ยง เมื่อเด็กๆอยู่ในโรงอาหาร หรือว่าขณะเด็กๆรับประทานอาหาร เราควรปฏิบัติตัวอย่างไรคะ หนึ่ง รู้จักการรอคอยเข้าแถวนะคะ สอง ไม่คุยกันขณะรับประทานอาหาร สาม ไม่เคาะช้อนหรือไม่เคาะโต๊ะขณะรับประทานอาหารค่ะ และบ้านบอลค่ะ บ้านบอลเป็นห้องที่ไว้ใช้ให้สำหรับเด็กๆเล่นได้อย่างอิสระเล่นตามมุม ไม่ว่าจะเป็นมุมวิทยาศาสตร์ มุมบล็อก มุมดนตรี มุมบทบาทสมมุติ หรือมุมแม่ค้าไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นแล้ว ให้เด็กๆเก็บของให้เข้าที่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ และเด็กๆควรระมัดระวังในการเล่นด้วยนะคะ
ลานกิจกรรมกลางของเรานะคะ ไว้ให้สำหรับเด็กๆ ได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสวดมนต์ กิจกรรมเข้าแถว ล้างมือตอนเช้า หรือกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักห้องต่างๆ ภายในโรงเรียนของเราแล้ว เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าห้องเรียนกับห้องอาหารแตกต่างกันอย่างไรเอ่ย ไหนใครตอบได้ ลองบอกคุณครูแป้งสิคะ
ห้องเรียนแตกต่างกันกับโรงอาหารคือ ห้องเรียนไว้ใช้สำหรับการเรียนการสอน ส่วนโรงอาหารไว้ใช้สำหรับรับประทานอาหารค่ะ ห้องเรียนก็จะมีโต๊ะ มีกระดาน มีชั้นวางหนังสือ หรือหนังสือมากมาย และโรงอาหารก็จะมีโต๊ะแล้วก็มีอาหารนั่นเองค่ะ ครูประจำชั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละห้องมีใครเป็นครูประจำชั้นบ้าง ห้องบริบาลของเรานะคะ มีคุณครูกิ๊กและคุณครูพิมพ์เป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งมีคุณครูมิ้วและคุณครูแนนเป็นคุณครูประจำชั้น ถัดมาห้องอนุบาลหนึ่งทับสองมีคุณครูแป้งและคุณครูกิฟเป็นคุณครูประจำชั้น ห้องอนุบาลสองทับหนึ่งมีคุณครูแป้งและคุณครูเม่นเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ ห้องอนุบาลสองทับสองมีคุณครูออมและคุณครูนิ้งเป็นครูประจำชั้นค่ะ ห้องอนุบาลสามทับหนึ่งมีคุณครูน้องเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ และห้องอนุบาลสามทับสองมีคุณครูต่ายเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ
เด็กๆทราบกันไหมคะว่าบุคคลในโรงเรียนของเรานั้นมีใครบ้างเอ่ย เรามาดูที่รูปภาพเลยค่ะหนึ่งเลยคือผู้อำนวยการโรงเรียน สอง คุณครู สาม แม่บ้าน สี่ แม่ครัว ห้า ภารโรง และหก คือนักเรียนค่ะ
แต่ละคนทำหน้าที่อะไรที่อยู่ในโรงเรียนบ้างนะ เราลองไปดูกันค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นหัวหน้าของครูและทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน มีหน้าที่ควบคุม ดูแลการทำงานและเอาใจใส่ทุกคนในโรงเรียน ครูมีหน้าที่สอนหนังสือ และอบรมนักเรียนให้เป็นคนดี ครูในโรงเรียนมีทั้งครูประจำชั้น และครูที่สอนประจำวิชาต่างๆ ภารโรงมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาด และรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน นักเรียน มีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียน ทุกคนต้องเป็นคนดี ขยันหมั่นเพียร เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู และช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน
เมื่อเด็กๆรู้จักบุคคลในโรงเรียนแล้ว เด็กๆเดินผ่านคุณครู ผอ แม่บ้าน หรือภารโรง ให้เด็กๆยกมือไหว้ทักทายด้วยนะคะ
การบ้านเรื่องที่สามนะคะ เด็กๆเขียนพยัญชนะฉอตามรอยปะ และโยงเส้นจับคู่คำกับสระเพื่อหาตำแหน่งเก็บของเล่นในตู้กันค่ะ เดี๋ยวคุณครูแป้งพาเด็กๆอ่านรอบหนึ่งก่อนนะคะ ชอ อา ฉา ชอ อิ ชิ ชอ อี ฉี ชอ อะ ชะ ชอ อุ ชุ ชอ อึ ชึ ชอ อือ ชือ ชอ อู ชู เรามาดูที่ช่องนี้กันค่ะ ชอ อา ฉา สระอา อยู่ที่ของเล่นชิ้นไหนคะ เด็กๆลองช่วยคุณครูแป้งหาซิ อ่า สระอา อยู่ที่เรือใบ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่หากันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ชอ อิ ชิ สระอิ สระอิ อยู่ในของเล่นชิ้นไหนเอ่ย อยู่ที่ลูกบอลนั่นเอง ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่หากันเลยนะคะ และข้อที่เหลือให้เด็กๆลองทำกันดูค่ะ การบ้านเรื่องที่สี่ของหน่วยวันนี้นะคะ เด็กๆดูภาพคุณครูใหญ่และคุณครูประจำชั้นที่กำลังเดินตรวจโรงเรียน แล้วเขียนเรียงลำดับอักษรในคำศัพท์อักษรคิว และอ่านออกเสียงคำศัพท์กันค่ะ
Quiet.
แปลว่าเงียบ
U.
แปลว่าผมเปีย
Queen.
แปลว่าพระราชินี ให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงและเขียนตามรอยปะนะคะ การบ้านเรื่องที่ห้านะคะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่สระกับคำให้ถูกต้อง แล้วบอกว่าบุคคลในภาพทำหน้าที่ใดในโรงเรียน มาดูที่ช่องแรกค่ะ สระอา ให้เด็กๆโยงเส้นไปหาสระอาเลย เป็นจอ อา จา
ผู้หญิงคนนี้เขามีหน้าที่อะไรในโรงเรียนคะ เด็กๆดูรูป มีหน้าที่ทำความสะอาด ต่อมาช่องนี้เลยค่ะ สระอิไหนนะสระอิ โยงไปหากันเลยค่ะ อ่านว่าจออีจิ ผู้ชายคนนี้กับรูปถังขยะเขาน่าจะทำหน้าที่อะไรคะ เก็บขยะนั่นเอง ต่อมา สระอะค่ะ ไหนนะสระอะ ให้เด็กๆโยงเส้นไปหาสระอะเลย ชออะชะ และผู้ชายคนนี้เขามีหน้าที่อะไรในโรงเรียนคะ เป็นยาม อ่า ข้อที่เหลือให้เด็กๆลองโยงลากเส้นจับคู่สระรูนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ